สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะวัน พฤหัสบดีก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่านส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะก่อนอื่นนะคะไปรับชมวันที่สิบสองก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่สิบสองใจให้เด่นรอบเช้าแปดและหกเด่นรอบบ่ายเจ็ดและเก้ารอบเช้ามาศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ รอบเช้า รอบเช้าหลุดนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลขสี่รอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุดรอบบ่ายใจให้เจ็ดและเก้ามาเจ็ดหกเจ็ดหกแปด เข้าคู่ตัวเด่นหกเจ็ดเจ็ดหกทุกคนหกแปดแปดหกเป็นคู่ตัวเด่นของรอบเช้าบางคนก็น่าจะได้ บางคนก็น่าจะหลุดเนาะค่ะทุกคนค่ะได้ปะเนาะพี่น้องหกแปดเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปลุ้นต่อวันที่สิบสามนะคะทุกคนทุกคนไม่รู้กล้องที่ใจเป็นอะไรนะคะทุกคนเป็นยุบยิบยุบยิบยุบยิบพี่น้อง หรือว่ามันห่างบุกกับบลูนะคะทุกคนอ๋อจะลืมนะคะทุกคนค่ะจะลืมเปิดแฟลช แมนดูพี่น้องจะลืมเปิดแฟลช เกือบนะคะทุกคนค่ะ ดีตะเบา <laughs> ทุกคนวันที่สิบสามจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่หกและสามนะคะทุกคนค่ะถ้าได้ยินเสียงฝนก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าฝนตกนะคะทุกคนมาดูค่ะหกนะคะหกสี่สี่หก หกห้าห้าหก หกศูนย์ศูนย์หก หกสามสามหก หกเจ็ดเจ็ดหก หกหนึ่งหนึ่งหก สามสี่สี่สามสามห้าห้าสามสามศูนย์ศูนย์สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามหนึ่งหนึ่งสามสามเก้าเก้าสาม เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่สี่และห้ามาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะสี่หกหกสี่ สี่สามสามสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่สองสองสี่ ห้าสี่สี่ห้า ห้าหกหกห้า ห้าสามสามห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าห้า ห้าแปดแปดห้า ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ หกสามสี่ห้า หกสี่สี่หก หกห้าห้าหก หกสามสามหก สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม นะคะ สี่กับห้ารอบบ่าย สี่หกหกสี่ สี่สามสามสี่ ห้าสี่สี่ห้า ห้าหกหกห้า ห้าสามสามห้า เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่นะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่ห้ากับศูนย์ เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้ากับเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าหกและสาม เด่นประจำวันห้าและศูนย์เป็น หกห้าห้าหก หกศูนย์ศูนย์หก นะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่นหกห้าห้าหก สามค่ะ สามห้าห้าสาม สามศูนย์ศูนย์สาม ติดคู่ตัวเด่นสามห้าห้าสาม สี่กับห้ารอบบ่ายและห้ากับศูนย์เป็นสี่ห้าห้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ ติดคู่ตัวเด่นสี่ห้าห้าสี่ ห้าค่ะ ห้าห้าห้าศูนย์ ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนคะเป็นจังไดแน่พี่น้องมีคู่ไหนชอบไหมคะ ชอบตามต่อได้ยาวๆ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ทุกคนมีสติในการรับชมเด้อพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง vip นะคะ วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขุสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ